สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดย้อนจุดเริ่มต้นไมค์ซาร่าด้านเพื่อนไมค์แฉแหลกฝ่ายหญิงท้องลมใช้ลูกไถเงินซึ่งล่าสุดในแฟนเพจอย่างดอกจิกพิเศษใส่ไข่ยังอ้างว่าก่อนที่จะตั้งท้องแม็กเวลนั้นทางด้านของนางแบบสาวเคยบอกว่าตัวเองท้องไม่มีพ่อและมาขอให้หนุ่มไมค์ช่วยรับเป็นลูกซึ่งฝ่ายชายเองก็ออกปากช่วยเหลือแต่พอผ่านไปไม่กี่เดือนก็กลับมาบอกว่ากำลังตั้งท้องลูกของนักแสดงหนุ่มแทนไม่เพียงเท่านั้นยังมีการระบุด้วยว่าที่ผ่านมาฝ่ายหญิงเองได้มีการใช้ลูกไม่ต่างอะไรจากตัวประกันเพื่อรีดไถฝ่ายชายมาโดยตลอดอีกต่างหากซึ่งมีข้อความระบุว่าสวัสดีจิกอยู่ไหมเช้าไปหน่อยโทษทีนะนอนไม่หลับเลยเราเป็นเพื่อนสนิทไหมอยู่ในวงการแต่ไม่ขอเปิดเผยชื่อเรารับรู้เรื่องไมค์กับซาร่ามาโดยตลอดที่สองคนเขาเลือกตรวจ ดี เอ็น เอ กันเพราะซาร่าคบซ้อนตลอดตอนก่อนแม็กเวลชีก็บอกว่าชีท้องไม่มีพ่อขอให้ไมค์ช่วยรับเป็นลูกได้ไหมไมค์สงสารเลยตกลงเรียกลูกว่าน้องเป็ดน้อยผ่านไปไม่กี่เดือนบอกท้องลูกไมค์แทนอ้าวแล้ว little ducky ไปไหนจิกเป็นไมค์จะหนีไหมล่ะแล้วไทม์ไลน์การท้องของนางอย่าให้เหลา gone girl มากเรามีภาพนางท้องลูกคนอื่นให้ดูด้วยไมค์อดทนมาตลอดเพื่อลูกแต่ชีใช้ลูกเป็นตัวประกันรีดไถเงินมาตลอดบางช่วงมีปัญหาขู่ฆ่าไมค์จะเอามาเฟียมาทำร้ายถ้านางไม่หยุดเราจะส่งหลักฐานให้เพิ่มนะสังคมควรหยุดบูชา single mom จอมปลอมคนนี้ได้แล้วสิบห้าตุลารู้เพศแล้วบวกลบคูณหารเวลาดูเองจิกวันนี้เอาแค่นี้ก่อนพฤติกรรมแบบนี้เป็นจิกจะตรวจ ดี เอ็น เอ ไหมและเป็นการตรวจโดยสมัครใจทั้งสองฝ่ายไม่รับเป็นลูกตั้งแต่ยังไม่ตรวจแต่กลับไปปั่นสังคมถูกรังแกเป็น single mom จนถึงวันนี้มีอะไรที่ผู้หญิงคนนี้พูดความจริงบ้างน้องเข้าโรงเรียนแล้วจริงไหมยังไม่รู้เลยไม่สงสารไหมก็สงสารลูกตัวเองบ้างกลัวภาคแม่ไม่กลัวภาคพ่อบ้างเหรอคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ